กราบสวัสดีทุกท่านที่มีใจรักในการเล่น beyblade ทุกท่านด้วยนะครับผม พบกับผมเหมือนเดิมครับ Twin bey ครับวันนี้ก็จะมาทำเกี่ยวกับ beyblade โปรไฟล์กันอีกแล้วนะครับซึ่ง beyblade โปรไฟล์ที่ผมจะมานำเสนอกันในวันนี้ก็คือ ragnaruk ครับ ragnaruk เนี่ยเป็น beyblade สาย stamina นะครับซึ่งชนะทางสาย defense นะครับแต่ว่า จะแพ้ทางสาย attack นะครับซึ่งคนที่ใช้ ragnaruk นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3คนนะครับซึ่ง ถือได้ว่าเป็น beyblade ที่มีคนใช้เยอะมากเลยนะครับก็ คนใช้คนแรกนะครับคิยามะรันทาโร่นะครับ คิยามะรันทาโร่เนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทของวารุโตะนะครับเขาได้สู้กับวารุโตะหลายครั้งซึ่งส่วนมากก็แพ้นะครับ ต่อมาคนที่2ครับ คิยามะรันจิโร่ครับ รันจิโร่เนี่ยเขาเป็นน้องชายของ รันทาโร่อีกทีนะครับ เขาเนี่ยได้สู้กับไอก้าในโรงเรียนของวารุโตะแล้วเขาก็แพ้เหมือนเดิมครับตามพี่ชายนะครับ แล้วคนที่3นะครับคิยามะรันโซครับ รันโซเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นเนี่ยพี่น้องกับคิยามะรันทาโร่กับรันจิโร่นะครับก็ เขาก็ปรากฏตัวในภาค Dynamite Battle แล้วก็แพ้นะครับรับพลังแห่งกระสอบทรายไปอย่างเต็มที่นะครับซึ่ง ragnaruk ในเรื่องของ beyblade Burst นั้นผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะเป็นกระสอบทรายให้ตัวอื่นตบเล่นซะมากกว่านะครับในเรื่องของ beyblade Burst เนี่ย เรามาเข้าเรื่องร่างของ ragnaruk กันดีกว่าครับซึ่ง ragnaruk ร่างแรกนะครับมีชื่อว่า ragnaruk นั่นแหละครับแล้วก็ combo ที่ให้มานะครับ Disc เนี่ยจะเป็น Heavy นะครับซึ่ง Disc Heavy ก็ไม่มีใครใช้แล้วนะครับส่วน Driver จะเป็น Survive นะครับซึ่งผมบอกแล้วว่า Survive ก็ไม่มีใครใช้แล้วครับแล้วก็ไม่ค่อยดีด้วย Driver นี้ครับต่อมาร่างที่2ครับร่างนี้ปรากฏตัวใน Beyblade Burst ภาคแรกนะครับร่างนี้มีชื่อว่า Rising Ragnarok นะครับร่างนี้ก็แข็งแกร่งใช้ได้หรือเปล่านะครับก็ค่อนข้างจะกระสอบทรายนะครับเพราะว่า combo ที่ให้มานะครับ Disc เนี่ยจะเป็น Gravity นะครับ Disc นี้ก็โอเคนะครับแต่ก็ไม่มีใครใช้นะครับส่วน Driver นะครับเป็น Driver ที่ แย่มากๆนะครับก็ไม่เชิงแย่ขนาดนั้นแต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ Driver นี้มีชื่อว่า Revo นะครับซึ่งเป็น Driver ที่ขยันให้มาเหลือเกินไม่รู้จะให้มาอะไรมานักหนาไม่รู้จะให้ที่อะไรกูนักหนาเป็น driver ที่ก็ไม่ค่อยเก่งอะไรมากเท่าไหร่แต่ก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับถ้าลองใช้กับตัวอื่นแต่ไม่เหมาะกับการใช้ ragnarok อย่างแรงนะครับ ต่อมาครับร่างที่3ครับร่างนี้ปรากฏตัวใน Beyblade Burst God นะครับ ร่างนี้มีชื่อว่า Blaze Ragnarok นะครับ Blaze Ragnarok เนี่ย combo ที่ให้มานะครับDisc เนี่ยจะเป็น Flame 4นะเอ้ยจะเป็นDisc 4นะครับส่วน Flame เนี่ยจะเป็นCross นะครับซึ่งผมบอกเลยว่า Disc กับ Flame ค่อนข้างจะโอเคนะครับแต่แล้ว Driver ก็ โคตรกระจอกนะครับเป็นฟูเกลนะครับซึ่งฟูเกลเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น driver ที่ค่อนข้างจะโคตรอ่อนนะครับผมแนะนำว่าใช้ รีโวโหดกว่าหรือไม่ได้ก็ไปเล่นร่าง2ของ ragnarok ก็น่าจะโหดกว่านะครับร่างนี้โคตรกระจอกนะครับเล่นไม่ค่อยได้นะครับ ต่อมาครับร่างที่4ครับร่างนี้ปรากฏตัวใน Beyblade Burst ภาค Z นะครับ ร่างนี้มีชื่อว่า Crash ragnaruk นะครับ Crash ragnaruk เนี่ยคนใช้ก็คือรันจิโร่นะครับ เป็น ragnaruk ที่บอกได้ว่ากระจอกมากนะครับ เปราะสุดๆนะครับ เปราะแบบโคตรเปราะนะครับ เพราะว่า disc ที่ให้มาเนี่ยจะเป็น disc 11 นะครับ disc 11 ก็น่าจะโอเคนะครับ ส่วน frame ที่ให้มาก็โอเคใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ เป็น frame เลิชนะครับ ซึ่งก็โอเคระดับหนึ่งนะครับ ส่วน driver เนี่ยผมบอกแล้วเป็น driver ที่สถุนที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ เป็น driver ที่สถุนมากๆนะครับ driver อันนี้มีชื่อว่าเวทนะครับ ซึ่ง driver อันนี้เป็น driver ที่กระโปงมากๆนะครับ ไม่เก่งเลยนะครับนำให้ไปใช้ร่างพวกร่างแรกดีกว่านะครับ เช่นรีโวก็ได้ หรือจะใช้อันอื่นที่ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ ที่เหมาะกับสาย stamina อย่างเช่น Absorb น่าจะโหดกว่านะครับ ซึ่ง ไอ driver เวทอันนี้ผมบอกเลยว่าสถุนมากนะครับ กระจอกโคตรๆนะครับ แนะนำอย่าไปใช้นะครับ ไม่ควรใช้กับตัวไหนทั้งสิ้นนะครับ ต่อมาครับร่างที่ 5 นะครับ ร่างนี้ มีชื่อว่า glide ragnaruk นะครับ ร่างนี้ปรากฏตัวใน beyblade Burst Super King นะครับ ซึ่งคนที่ใช้ glide ragnaruk ครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 คนนะครับ ก็คือ รันทาโร่และก็รันจิโร่นะครับ เขาใช้ ragnaruk เหมือนกันนะครับ เป็น glide ragnaruk เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ แค่เปลี่ยนสีนะครับ ของ รันทาโร่ก็จะเป็นสี ส้มนะครับ ส่วน ของรันจิโร่จะเป็นสีขาวนะครับ ซึ่ง combo ของ glide ragnaruk ที่ให้มานะครับ เป็นZC จะเป็น 1S นะครับ ซึ่ง 1S ก็ดีมากครับ เป็น ZC ที่ดีมากๆครับ ส่วน disc ที่ให้มานะครับ เป็นวิวนะครับ ซึ่งผมบอกแล้ววิวก็เป็น disc ที่ค่อนข้างจะดีมากครับ ดีสุดๆไปเลยนะครับ ส่วน driver เนี่ยอาจจะเฉยๆนะครับ เป็นรีโวนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ ร่างนี้เล่นได้นะครับ ก็ค่อนข้างจะเก่งเลยทีเดียวเชียวนะครับ ร่างนี้ ค่อนข้างจะโคตรเก่งนะครับ ร่างนี้ครับ ต่อมาครับ ร่างที่ เท่าไหร่แล้ววะ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6อ๋อ6ร่างที่ 6 ร่างที่ 6 ของ ragnaruk แล้วนะครับ ร่างนี้มีชื่อว่า cyclone ragnaruk นะครับ ร่างนี้ปรากฏตัวใน Beyblade Burst Dynamite Battle นะครับ ร่างนี้ ค่อนข้างเป็นร่างที่ค่อนข้างจะเก่งนะครับ เพราะว่า combo ที่ให้มานะครับ disc เนี่ยเป็นกีก้านะครับ ส่วน driver เป็น เนเวอร์นะครับ ซึ่ง ก็ร่างนี้ก็ค่อนข้างจะเก่งนะครับ แนะนำว่าต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า disc กับกีก้ากับเนเวอร์ driver ก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ร่างนี้ไม่ต้องโมก็ได้นะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์ครับ กดแชร์ครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ